หูเราเป็นอวัยวะที่เล็กมาก ประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้น มี hair cell ตัวรับเสียงเป็นหมื่นๆตัว มีระบบทรงตัวคู่แฝดกับระบบได้ยิน เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีเรื่องหูรับเสียงดัง หรือว่าคนไข้ที่มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน ก็มักจะมีเสียงในหู หรือมีการได้ยินตกลงด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะรู้ชัดเจนว่าคนกลุ่มนี้เสียในหูชั้นในนะคะ แต่ยังไงก็ตาม หูชั้นในตรงนี้หล่อเลี้ยงด้วยน้ำที่เป็นน้ำเลือดของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีการเสียการได้ยินมา เวียนหัวมา คุณหมอจึงมักจะต้องเจาะเลือดด้วยเสมอ เพราะว่าหูเราเป็นสุดท้ายปลายทางของเส้นเลือดเส้นประสาทนะ เล็กมากๆ ไม่มีตัวช่วยใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องถนอมใช้นะ